สมมติว่าไปกินหมูกระทะกัน แล้วก็แฟนเรากินเยอะมาก แล้วก็บอก โอ๊ยอ้วนขนาดเนี้ยพุงจะแตกแล้วยังจะยัดเข้าอีก อันเนี้ย
อืมอันนี้ก็ขี้เล่นแต่ว่า
อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่ขี้เล่นนะ ไม่ใช่อวยด้วยเขาเรียกแดกดันนะ ไอประเภทแดกดันพูดประชดนะคะ แล้วก็ ความหยอกแบบจะเหยียดแล้วอะ
อืม
อย่าไปทำนะ อะไรก็ตามขอให้สะท้อนกลับ มาถึงความรู้สึกตัวเองบ้าง ถ้าคุณโดนแบบนี้บ้างคุณชอบไหมเอาแค่นี้ ถ้าใครมาเหยียดกับเราแบบเนี้ย ถ้าเราชอบคือดี ถ้าเราไม่ชอบเราอย่าไปทำกับคนอื่น นะอันนี้เป็นวิธีการเช็คนะว่าเราขี้เล่นแบบสร้างสรรค์หรือแบบติดลบนะคะ หลายๆคนเนี่ยนะ พอมาหยอกแบบบูลลี่อย่างเงี้ยมันกลายเป็นไปทำให้เขารู้สึกไม่ดี